กรณีที่แม่ของคุณแตงโมได้แต่งตั้งทนายมาจัดการเรื่องของคดีและทนายก็บอกว่าอยากให้หมอพรทิพย์เนี่ยเข้ามาช่วยชันสูตรศพแตงโมใหม่ล่าสุดหมอพรทิพย์ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องคดีคุณแตงโมเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามครับ
ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ผลิตภัณฑ์เอลเซ่เลเยอร์เค้กถูกใจถูกใจใครๆก็อยากชิม
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร ยังไงก็มีบอส แบรนด์กาแฟพร้อมดื่มอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น หอมนุ่มกลมกล่อม บอสคอฟฟี่อยู่ข้างคุณเสมอ
ผิวทั้งสกปรกทั้งหมอง เช็ดออกได้เลย ครั้งแรกการนิเย่ไมเซล่าวิตามินซีที่มีวิตามินซีผสานไมเซล่าดูจับดุจแม่เหล็กช่วยขจัดสิ่งสกปรกความหมองคล้ำรู้สึกผิวดูใสทันที ใหม่การนิเย่ไมเซล่าวิตามินซีการนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
เจนไหนยังไงก็ปีโป้ ยูโร
วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง จะ C หรือ บี สิบสอง ก็ต้องยันฮีวิตามินวอเตอร์ ยันฮีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้าน
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ เพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะ อย่างหลอด เจ็ดสิบ กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ หก เดือน หก เดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพงเลยค่ะ
เรียงจังหวะไทยผ่านทำนองของคนรุ่นใหม่ สร้างสรรค์ศิลป์ไทยดังไกลไปทั่วโลก รวมศิลป์แผ่นดินสยาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมศิลป์ไทยไร้ขีดจำกัด การประกวดคลิปดนตรีพื้นบ้านและการแสดงพื้นบ้าน สอง ระดับ สาม ประเภท รวมรางวัลมูลค่ากว่า สองล้านแปดแสนบาท ร่วมสร้างความเป็นที่สุดของคลิปได้แล้ววันนี้ถึง ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม
สัมผัสที่สุดแห่งความเร้าใจ ปลดปล่อยจิตวิญญาณแห่ง จี อาร์ ในตัวคุณ New Fortuner จี อาร์ Sport Raise your pride Ambition สัมผัสและทดลองขับวันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
ปวดท้อง ท้องเสีย คุณนึกถึงอะไรครับ
ยาธาตุน้ำขาวไทยนครค่ะ
ยาธาตุน้ำขาวไทยนครครับ
ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลมแน่นท้อง ใช้ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล กลิ่นหอม รสเย็น ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
เพื่อทุกเมนูโปรด ชมเลือกแม็กกี้สูตรผักกลมกล่อม ผลิตจากถั่วเหลือง ช่วยให้ทุกเมนูที่มีประโยชน์ อร่อย กลมกล่อม
อร่อยไหมคะ
แม็กกี้ทุกจานหอมกลมกล่อม แดดแรงทำวิตามินซีสลาย ช่วยปกป้องด้วยนีเวียซัน กันแดดทาตัว เอส พี เอฟ ห้าสิบ มีวิตามินซี ห้าสิบ เท่า พร้อมเทคโนโลยี Double Lock ช่วยปกป้องวิตามินซี และช่วยป้องกันแสงแดด ผิวดูใสขั้นสุดใหม่แบบซองจากนีเวีย
จะลองในบ้าน หรือจะลองนอกบ้าน จะลองที่ไหนก็ดีทั้งนั้นแหละ เพราะนมดีมอลอร่อย มีแคลเซียม และวิตามิน บี สิบสอง ดีมอล ยู เอช ที และดีมอลแคน ยิ่งลอง ยิ่งเล่น ยิ่งปัง
น้ำหอมก็เหมือนเสื้อผ้าที่สวมใส่ อยู่ที่เลือกใช้ว่าแต่ละวันคุณอยากเป็นคนแบบไหน ลึกลับ น่าค้นหา น่ารัก ยิ้มเก่ง ผ่อนคลาย เข้าใจโลก มีเสน่ห์ ช่างฝัน หวานซ่อนเปรี้ยว เพิ่มความสดชื่นให้กับชีวิต กลิ่นเปลี่ยน บุคลิกเปลี่ยน คุณก็เปลี่ยน น้ำหอมใหม่ น้ำหอมมาดามฟิน
ซุปเปอร์กาแฟโฉมใหม่ อร่อยเหมือนเดิม ตัวจริง อย่าหยิบผิด เอ ไอ เอส ห้าจี ครอบคลุมที่สุด เร็วที่สุดทั่วไทย
มาติดตามบรรจงชงข่าวกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของคดีคุณ